แมทภีรนีย์เปิดใจปมเลิกสงกรานต์เดินออกมาเองไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเรียกได้ว่าล่าสุดแมทภีรนีย์ได้เปิดใจยืนยันเลิกกับสงกรานต์เตชะณรงค์แล้ว โดยออกมาเองตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ยังค้างคาอยู่เข้าออกที่บ้านอยู่ ครอบครัวพี่สงกรานต์แล้วก็ครอบครัวเตชะณรงค์เนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆ ส่วนการที่ไม่ออกมาพูดก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับเรื่องที่เลิกกันตอนแรกเนี่ยเพราะว่ากลัวจะโดนทัวร์ลง ทั้งนี้แมทได้ยืนยันความสัมพันธ์กับไฮโซโพกเป็นแค่เพื่อน แค่พี่น้องกันเท่านั้น แค่บังเอิญไปเจอกันไม่มีอะไรจริงๆ ทุกอย่างเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ เวลาเรามีปัญหากันแล้วคุยกันเนี่ยมันไม่ถูกแก้แล้วมันไม่จบ แล้วก็เป็นปัญหาสะสมก็อาจจะเป็นความที่แมทก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ ก็ออกมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าออกมาแล้วออกเลย โดยแมทเนี่ยได้ตัดสินใจเดินออกมาเอง เป็นความสุขของเราก็เลยออกมา ไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พี่สงกรานต์คือฮีโร่สำหรับแมทในหลายๆอย่าง ทั้งนี้แมทได้เปิดใจถึงเรื่องอนาคตก็คือรักครั้งใหม่ เริ่มกลัวๆในการเริ่มรักใครใหม่ แต่ก็ไม่เข็ดนะ แล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าขอเวลา เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครเข้ามา